แชมเปี้ยนชิพอังกฤษทั้ง 3 คู่ในค่ำคืนนี้นะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคัดเน้นๆทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากเป็นครอบครัวโดยการทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับผมและใครที่อยากจะมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาจัดให้ด้วยผมก็เป็นคู่มิดเดิลสโบเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางมิลวอลนั่นเองนะครับ ทางมิดเดิลสโบนะผมต้องบอกเลยว่าในบอลกระชับมิตรเนี่ยใช้คำว่าฟอร์มย่ำแย่มากเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะผมเสมอไป 3 และแพ้ไป 2 ก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมกับบอลกระชับมิตรเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับกันนะผมกับทางมิลวอลที่กระชับมิตรมาแล้ว4นัดนะผมชนะ2เสมอ1แพ้ไป 2 ก็ฟอร์มกระชับมิตรก็ถือว่าพอไปได้นะผมแต่ก็เป็นทีมที่เจอมาเนี่ยก็เป็นทีมที่ด้อยกว่าตัวเองนั่นเลยนะครับผมก็คืออยู่ที่ลีกแย่กว่านั่นเองแต่ถ้ามองเรื่องสถิติคู่นี้นะผมที่เคยเจอกันมาเนี่ยต้องบอกว่ามักจะเป็นเจ้าบ้านนะครับผมอย่างทางมิลวอลเนี่ยเล่นเป็นเจ้าบ้านนะผมก็ชนะโบโลไปในฤดูกาลที่แล้ว และส่วนทางฝั่งโบโลบ้างรู้ว่าเล่นในบ้านนะผมก็ชนะทางมิลวอลไปด้วยสกอร์ 1-0 นะผมแล้ววันนี้ถามว่าโบโลเนี่ยครับผมมิดเดิลสโบนะครับก็เปิดมาขอแค่ชนะ 1 ประตูทุกอย่างดูจบแบบสดใสเลยนะครับก็ถ้าให้มองให้เรื่องจริงผมก็ยังมองว่าทางมิดเดิลสโบเกมในบ้านก็ไม่ได้ดูน่าจะแย่ขนาดนั้นนัดนี้ให้มองไปที่ทางมิดเดิลสโบได้เลยนะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมไปจัดให้นะผมสำหรับแบ็คเบอร์โลเวอร์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับแบ็คเบอร์โลเวอร์นะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการนะครับผมก็ต้องบอกว่าชนะ3เสมอ1แพ้ไป1ฟอร์มถือว่าดูโดดเด่นมากแต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มเกมในบ้านเดียวก่อนจบฤดูกาลเนี่ยเขาทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เก็บชัยชนะใครไม่ได้เลยนะผมเสมอไป3และแพ้ไป2นะสำหรับเกมในบ้านนะครับผมก็ถือว่าย่ำแย่มากกับกันกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะผมที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการในบอลกระชับมิตรเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะผมแต่ถ้ามองในฟอร์มไปเยือนก่อนจบฤดูกาลเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เก็บชัยชนะได้2นะผมแต่แพ้ไปถึง3ก็ถือว่าโดยรวมก็ยังดูแย่อยู่แต่ถ้ามาดูในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมาแล้วผมในนัดล่าสุดเนี่ยจบกันที่เสมอ 1-1 แต่ถ้าให้มองเล่นในบ้านแบ็คเบอร์โลเวอร์แบ็คเบอร์โลเวอร์ชนะไปได้2-1นะครับผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องเกมรุกของแบ็คเบอร์โลเวอร์จากฤดูกาลที่แล้วในบอลกระชับมิตรเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องเกมรับเนี่ยหนักกว่าแน่นอนนะครับผมแล้วก็แบ็คเบอร์โลเวอร์ถามว่ายังพอได้จบสกอร์ได้ไหมผมมองว่าการจบสกอร์เขาก็ยังพอถูๆไถๆไปได้ผมก็เลยมองว่าคู่นี้น่าจะมีเกมแรกใส่กันอย่างแน่นอนให้มองไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับ และไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะครับผมก็เป็นวัตฟอร์ดนะครับผมเจอกับทางควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นั่นเองนะครับวัตฟอร์ดนะผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการเก็บชัยชนะได้1เสมอไป2และแพ้ไป2นะครับผมแต่ในบอลกระชับมิตรเนี่ยเขายังไม่ชนะใครเลยแต่ถ้ามองเรื่องฟอร์มในบ้านก่อนจบฤดูกาลเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้ไป2ก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับอยู่แค่กลางๆนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ดีนะแต่ถ้าให้มองในเรื่องสถิติของทางควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แล้วนะผมที่กระชับมิตรมาแล้ว5นัดนะผมก็ชนะไป2เสมอ1แพ้ไป2แต่ถ้าให้มองฟอร์มไปเยือนก่อนจบฤดูกาลเนี่ยถามว่าดีไหมนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าชนะ2เสมอ1แพ้ไป2แต่2นัดหลังสุดเขาชนะทั้งหมดนะครับมาดูในเรื่องสถิติคู่นี้นะผมที่เคยเจอกันมานะผมส่วนมากมักจะเป็นควีนสปาร์คที่ทำได้ดีกว่าในฤดูกาลที่แล้วควีนสปาร์คตบทั้งไปทั้งกลับเลยนะผมแล้ววันนี้เล่นในบ้านวัตฟอร์ดถามว่าวัตฟอร์ดน่าลุ้นไหมผมยังมองว่าวัตฟอร์ดก็ยังมีภาษีที่ดูดีกว่านิดๆนะผมเพราะว่าในฤดูกาลที่แล้วควีนสปาร์คจบที่ลำดับที่แย่มากๆนะผมมองว่าฟอร์มอาจจะยังไม่ฟื้นนัดนี้ให้มองไปที่วัตฟอร์ดไว้ดีกว่านะครับเอาวันนี้ก็ครับเป็นนี้ทั้งหมด3คู่นะผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยใครที่อยากเข้ากลุ่มก็ไปดูหน้าช่องให้เลยแล้วก็ และใครที่อยากได้เพิ่มเติมตัวไหนคอมเมนต์ไว้นะครับผมแล้วก็1 ทุ่มตรงเดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์สดนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีนะครับ